เดี๋ยวเราจะมาดูกันวิธีการจะเอาแปลงที่เราแถมเนี่ยในการอบรม อันนี้คือแปลงที่เราจะแถมนะเป็นแปลง 36 หลุมนะครับโต๊ะขนาดนี้ตัวขนาดนี้เลย ตอนนี้อาจารย์กำลังจะปลูก ฟักทองนะครับ ลองดูซิว่าเดี๋ยวเราจะเติมปุ๋ย A-B เราอย่างไรนะครับ ปุ๋ย A-B ที่อาจารย์แถมสูตรลับเฉพาะนะครับ ตอนนี้มันเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้อาจารย์ได้ไอสูตรลับเฉพาะของเราที่เราผสมเนี่ยมันจะเป็นอย่างแห้งนะครับ เมื่อเราเป็นอย่างแห้งเรียบร้อยแล้ว ตอนนี้อาจารย์ทำเสร็จเรียบร้อยเป็น A และ B อยู่ตรงนี้ นะเป็น A และ B อย่างนี้ ซึ่ง นี่คือ A นี่คือ B นะครับ การที่เราจะใช้ A หรือ B อย่างไรเนี่ยทำไมของอาจารย์เนี่ย B เป็นสีเขียว A เป็นสีใส ไม่จำเป็นต้องอย่างนี้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าเคมีที่เราไปซื้อตามร้านนั้นๆนะครับ บางทีอาจจะเป็นสีแดงหรืออาจจะเป็นสีอะไรอื่นๆ อีกก็ได้ แต่นี่ของอาจารย์ที่อาจารย์ซื้อมาก็เป็นสีขาวนะฮะส่วนB เนี่ยพอผสมกันเรียบร้อยแล้ว มันก็จะเป็นสีของอาจารย์เป็นสีเขียว โดยปกติแล้วมันเป็นอย่างนี้ครับพอตอนเราผสมเป็นผงแล้วเนี่ย ของ A เนี่ยนะครับปริมาณของ A เนี่ยนะเทียบกันแล้วของ A เนี่ยจะน้อยกว่าของ B ในน้ำต่อ1ลิตร โดยปกติแล้วจะเป็นอย่างนั้น แต่การ เวลาเราทำแล้วเราจะไม่เอาผงมาใช้งาน แต่เราจะผสมน้ำการผสมน้ำเนี่ยสมมติเราผสม น้ำ น้อยเกินไปนะเพราะฉะนั้นความเข้มข้นมันก็จะน้อย เราก็จะต้องเติมลงไปเยอะถูกไหมแต่ถ้าเราใช้เข้มข้นเยอะนะครับ เราใช้เข้มข้นเยอะแล้วก็เติมนิดเดียวก็จบแล้ว ด้วยเหตุนี้ระวังนิดนึงบางครั้งเราไม่อาจารย์แถมสูตรอะไรให้เรียบร้อยเวลาอบรมแล้ว บางทีเราไม่ใช้เราไปซื้อจากข้างนอกมา แล้วเราไปซื้อเป็นปุ๋ยน้ำที่เป็นขวดใหญ่ๆนะฮะบางขวดใหญ่ๆ บางทีเขา ใช้เท่าเดิมแต่เขาใส่น้ำเยอะๆมันก็ เยอะแล้วก็เอามาขายหลอกขายกันเพราะฉะนั้นระมัดระวังตรงนี้นะทางที่ดีนะลูกศิษย์ทุกคนควรจะ ใช้สูตรของอาจารย์แล้วไปซื้อแล้วทำเอง แล้วใช้พวกนี้ขายได้ นี่ A นี่ B โอเคไหมพอจากนั้นเสร็จปุ๊บ วิธีการทำนะครับ วิธีการทำเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราได้ทำการสอนเรียบร้อยแล้วก็คือว่า ในกรณีที่เราเป็นฟักทองตอนนี้เราจะปลูกฟักทอง นี่คือต้นฟักทองที่อาจารย์ปลูกไว้ อายุอยู่ประมาณ14 วันนะ2 สัปดาห์ประมาณ 2 สัปดาห์ แล้วก็พอมันปลูกอยู่ในแอโรโปนิกส์มันจะเติบโตไวมาก ตอนนี้เราจะใส่น้ำนะฮะในแปลงของเรานี้ในแปลงเรานี้เวลาเราปลูกฟักทองเนื่องจากว่าจริงๆแล้วไอ้แปลงไอ้ ระบบรางปลูกนี้ไม่เหมาะหรอก ที่จะปลูกฟักทอง มันก็ปลูกเหมาะสำหรับในการปลูกสลัด 36 หลุมนั่นแหละ แต่ตอนนี้ที่เราทำการปลูกฟักทองเพราะเราจะทำการทดสอบให้ดู เวลาปลูกฟักทองเสร็จปุ๊บฟักทองรากมันจะเยอะด้วยเหตุนี้ เราก็จะใช้รางหนึ่งรางปลูกฟักทองรางหนึ่งรางปลูกฟักทอง แต่ความสมบูรณ์ของมันเยอะมาก เพราะฉะนั้นผลก็จะเยอะมากเพราะฉะนั้นเราจะปลูกแค่4ต้นรากมันจะออกนี่หัวรางนะครับรากมันจะวิ่งน้ำก็จะเข้าจากหัวรางแล้วไหลไป นะไหลเข้าไป จนถึงทางด้านล่างไอ้ตรงนี้เป็นระบบไซฟอนนะมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับ ถังน้ำของเรานี่คือถังปุ๋ยของเราเนี่ยถังปุ๋ยของเราเนี่ยก็ใช้ถัง60 ลิตร นะถัง60 ลิตรคนที่เข้ามาอบรมก็จะได้ชุดตรงนี้ครบเลยก็จะได้โครงเหล็กเรียบร้อยได้รางปลูก4รางครบนะฮะจำนวน36หลุมนะได้ถังอย่างนี้เลยนะแล้วก็ตัวได้ถังรวมน้ำตรงนี้คือท่อไซฟอนซึ่งคนที่เข้ามาอบรมก็จะสามารถทำได้เองนะครับนี่คือท่อไซฟอนนะครับแล้วก็ตะกร้าปลูกพวกนี้แถมหมดฟรีหมดนะครับฟรีหมดนะครับเพราะนั้น 8,000 บาทในรุ่นนี้จะขนาดนี้นะครับเอาละ ตอนนี้อาจารย์เริ่มประกอบละอาจารย์เริ่มใส่น้ำลงไปเต็มนะครับจากนั้น สิ่งที่อาจารย์ทำตอนนี้น้ำ60 ลิตรลงไปเรียบร้อยอาจารย์ก็ ข้างในนี้เรามีปั๊มอยู่2ตัวนะก็เลยมีสายอยู่2อันนะอาจารย์ก็ต่อปั๊มเข้าไป นะเพื่อให้ระบบมันทำงาน มันจะได้ทำการกวนน้ำเราจะได้ไม่ต้องเสียเวลากวนน้ำจากการที่เราทดลองมาเรียบร้อย ไปดูย้อนหลังของเราเนี่ยในคลิปย้อนหลังของเราเนี่ยนะครับเราจะรู้ทันทีว่าไอตัวฟักทองเนี่ยมันจะต้องใช้ค่า EC เท่าไหร่นะเราก็รู้ละฟักทองใช้ค่า EC คือประมาณ 1.7 1.7 นะถึง 2.5 หรืออะไรเนี่ยเดี๋ยวต้องไปดูกันเองนะแต่อาจารย์จำได้อาจารย์ใช้ 1.7 นะพอใช้ 1.7 เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับเราก็เอา 1.7 ตรงนี้มาใส่สูตรนะครับมาใส่สูตรตามที่อาจารย์บอกเนี่ยโดยใช้ Excel นะคำนวณเลยคำนวณปุ๊บมาเราก็จะรู้ทันทีว่าเราจะต้องเติมนะเราจะต้องเติมปุ๋ย A เนี่ยนะประมาณ 300 ml นะลงไปในนี้แล้วก็เติม B อีก 300 ml ลงไปในนี้ นะโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะลองทดลองเติมดูนะครับตอนนี้น้ำปุ๋ยของเราเต็มๆอย่างนี้นะครับเอาเดี๋ยวลองดูนะครับเอาตอนนี้อาจารย์เริ่มเติมละ เวลาเราจะใช้ไอตัว เติมตรงนี้นะครับ cc กับ ml ละเท่ากัน cc ส่วนใหญ่จะอยู่ในเซลิงฉีดยา ml ก็จะอยู่ในเหยือกตรงนี้เพราะนั้นนี่เป็น ml เราจะเติม300ก็อยู่ราวๆตรงนี้ นะ300 ml นะ300 ml นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใส่ตรง300 ml เอ๊ะ300 ml หรือ400ไม่ได้ที่คำนวณ
400
อ๋อ400ขออภัยเราคำนวณได้ 1.7 ก็คือ400 ml ในน้ำ60 ลิตรนะครับโอเคนะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มเติมเลย ตัดได้เลย400 ml จะสังเกตไหมครับว่าเวลาที่อาจารย์ทำแล้วเนี่ยอาจารย์สามารถคำนวณออกมาได้ไม่เหมือนกับนักศึกษาที่เขาเรียนกันค่อยๆ trial and error มาเรื่อยๆเราไม่เราคำนวณทีเดียวจับใส่เลยแล้วก็ตัวเลขมันจะได้ 1.7 เป๊ะเลยนะครับอ้าวเดี๋ยวดู นะตอนนี้ A ใส่ไปก่อน นะไม่ต้องกวนแล้วครับเพราะว่าในระบบของเราลองดูตรงนี้นะฮะในระบบมันจะกวนน้ำเต็มที่เลยนะ นะจากนั้น นะ เราก็มาเติม B ครับ A เท่ากันพอเราคำนวณเสร็จปุ๊บตัวเลขที่ออกมา 400 ml นะ B ก็ได้ 400 ml ถ้าเราเติมตรงนี้ในน้ำ60 ลิตรนะครับก็จะได้ ค่า EC 1.7 ประมาณ 1.7 นะครับแต่ต้องเข้าใจอย่างนี้นะครับว่า ในแต่ละสูตรแม้แต่ลูกศิษย์ของเราที่เราเรียนด้วยกันเนี่ยนะครับแล้วอาจารย์แจกสูตรไปขณะที่คุณทำแล้วเนี่ยมันอยู่ที่การเติมน้ำของคุณเนี่ยไม่เท่ากันด้วยเหตุนี้ทุกคนนะครับเมื่อทำของตัวเองแล้วให้ส่งผลการทดลองกลับมาหาอาจารย์แล้วเดี๋ยวอาจารย์จะคำนวณสูตรตรงนี้ให้นะครับให้พวกเราสามารถเอาสูตรตรงนี้เอาไปใช้งานนี่ B ครับเดี๋ยวเราจะเริ่มเอา B ใส่ลงไปในถัง โอเคครับ